You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera.
เจอเหรอ ไปทำที่โต๊ะฉันได้เลย อือหือคล่องแคล่วสุดๆน้องแม็กซ์
So?
เป็นไงบ้างอะ
I can't fix this thing.
ฉันชอบมันไม่ได
Are these your new photos?
้
Yeah,
สงสัยต้อง ซื้อใหม่
I just took them today.
ก็คงงั้นแหละ
Let me see.
ฉันว่าฉันต้องไปดูมันใหม่
Booyah, you skank. Karma's a bitch.
<laughs> นี่มันตลกมากเลย
Nice framing, too. Wait,
เดี๋ยวนะ
I've seen this
ฉันเคยเห็นมัน
Uh,
No way.
ไม่นะแม็กเธอ
When did you take this?
ถ่ายรูป วัน นี้เธอที่
You took this photo, you brat?
อยู่ในห้องน้ำเหรอแล้ว
In the bathroom today.
เธอก็เป็น คนกดสัญญาณไฟไหม้
You set off the alarm.
เป็นเหตุผลว่าทำไม
That's why Nathan raged after you.
เน ธานถึงต้องมาหาเธอมัน
It totally makes sense. You hella saved my life.
สมเหตุสมผลที่สุดเลยเธอ
Now tell me the truth, Max.
ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันอยู่ที่นั่น
I was there,
แล้ว ฉันก็หลบอยู่ที่มุมห้องน้ำ
hiding in the corner. Damn, you're a ninja. A ninja would have cut Nathan's head off.
เธอเป็นนินจา แต่ นิน จานั้นนะ
I just took a butterfly photo.
จะต้องตัดหัวเน ธาน
That is so badass.
ฉันก็แค่
Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun.
ถ่าย รูป ผีเสื้อก็ เท่านั้น <gasps> ตัดหัวเลยเหรอ วะโอ้ยมัน
So, did you recognize me?
เจ๋งที่สุดเลย ก็ใช่ ฉันก็แค่เกือบที่จะเอาชีวิตตัวเองเข้าไปแลกกับปืนทำให้
Not at all.
ฉัน
Your hair and clothes are so different.
ทำไมเธอจำฉันไม่ได้ หรอก็เพราะว่า
I hope so.
ผม
I'm sure this is all so weird to you after coming back.
และก็เสื้อผ้าของเธอมันไม่เหมือน เดิม ยังไงน่ะ <laughs> เปลี่ยนไปขนาดนั้นจำได้ก็แย่แล้ว
Like you said, it's been that kind of
ก็เหมือนที่เธอพูดนั่นแหละ
So you must have overheard our conversation.
วันนี้มันเป็นวันที่ดี ก็ไม่คิดว่าเราจะได้คุยกันเรื่องนี้ อื ม นิดหน่อย
Just a bit.
ไม่ นะถ้าเธอฉันได้ยินแบบนี้ฉัน
There is no way you didn't hear every single vowel.
คงแบบฉันได้ยิน
Okay, I only heard something about money,
แค่ว่าพูดถึงเรื่องเงิน
drugs,
ยา เสพติดก็แค่
but that's it.
นั้นนี่มันคง
Now for the big question. Did you tell anybody?
คงมีคำถามมากมายเลยสินะ แล้วได้บอกใครหรือเปล่า ใครอ่ะ
Like who?
ใครก็ได้
Like anybody.
ยัง
Stop stalling, sister.
อย่าไป เชื่อเขาคริสโตเบิลน่าจะเป็น
The principal.
คุณครูใหญ่
But he didn't seem to believe me.
ก็ดีขอบคุณพระเจ้าฉันก็ไม่ได้บอกอะไร
The principal? Are you still twelve? That drunk jackass only cares about cash from Blackwell Academy.
ฉัน จะบอกอะไร ฉันจะบอกเธอ สักวันหนึ่งนะโคอี้ แบบรู้สึกตื้นตันใจมาก
Don't trust him.
I didn't mention you at all.
ที่เรา ช่วยชีวิตเขาไว้ มันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ
Swear.
Thank God.
ใครบ้างไม่ดีใจ วันนี้เกือบตาย
I'll tell you more someday. And I seriously owe you, Max. I, uh, know it was your birthday last month.
ฉันรู้ ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเป็นวันเกิดเธอ
This was my real father's camera.
งั้น นี่คือ
I want you to have it.
กล้องของพ่อฉันเอาไปเถอะ
That's so cool you remembered my birthday.
โอ้ดีจังเลยที่เธอจำวันเกิด
But I can't take this.
ฉันได้แต่ว่ามันกล้องนี่
Of course you can.
มันมันเหมาะกับ
My dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely.
เธอพ่อของฉันก็ คงจะรู้สึก ดีและมันจะดีกว่าถ้าอยู่กับ เธอนะแลก
And I'll snag this picture as a symbol of our reunion.
กับรูปนี้แล้วกัน
Cool?
โอ้ ขอบคุณมากจริงๆนะ
Yes, of course it's cool. Thank you.
แหมเพลง
This camera is so sweet.
มันขึ้นมาทีเดียว
Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving.
โอ้ มาเต้นกันเถอะ ถ่ายรูปให้หน่อย โคอี้ขึ้นไปเต้นบนเตียง สุดยอด โคอี้มันก็ไม่อยู่เฉยๆเลยด้วย นะท่าสะบัด แชะเข้าไป จ้า มา เต้นกัน มาเร็ว เย้ โย ปิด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  บอกแล้วกี่ครั้งฮะว่าอย่าเปิดเสียงดัง
Dude, the music's not even on!
ปิด แล้วไง
Asshole.
I'm coming up. We need to talk.
Oh, no fucking way.
มานี่ฉันต้องการที่จะคุยด้วย
You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here.
หลบเดี๋ยว นี้ซ่อนเดี๋ยวนี้
Chloe, what's going on?
พ่อมันทำของฉันจะต้องฆ่าฉันแน่
Chill, I'm changing. Is that okay?
เกิดอะไรขึ้นเปิดประตู แป๊บนึงฉันกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
Max, find a place to hide now.
โอ้
Chloe,
I'm coming.
ย หาที่หลบ รู้แล้วแป๊บ นึงโคอิง
Chloe, you're stalling.
I'm changing. Give me a minute.
Don't get smart.
แป๊บนึง
Just let me in now. Please.
One second. My bra is stuck.
I'm not screwing around, soldier.
โอ้
Chloe,
ยต้องหา
open this door.
ที่ซ่อนอื่นโอ้ยโคอี้เปิดประตู โคอี้เปิดประตูเดี๋ยว นี้
I'm giving you exactly three seconds to open the door.
โคอี้ นับหนึ่ง
One,
สอง
two, three.
สาม
Shit.
บาย
What's going on in here?
เกิดอะไรขึ้นในนี้
Why is she here?
ทำไมเธออยู่ตรงนี้ได้
None of your business.
I don't like strangers here.
ไม่ใช่ ธุระของเธอ
Stop freaking. She's not a stranger. This is my friend.
เธอไม่ได้น่ากลัวหรอกเธอเป็นเพื่อน
Great.
ฉัน
Another one of your friends.
มีเพื่อนด้วยเหรอ หุย ไอ้นี่นี่มันโหดจริง
One of my guns is missing.
ปืนของฉันไปไหน
Did you take it?
แกเอาไปใช่ ไหม
God, I didn't take your stupid gun.
ฉันจะไปเอาไป ทำไม
You do know I believe in gun control?
Wait,
ฉันยังยิงปืนไม่เป็นเลย
is that grass? You been toking up again in here?
นี่สูบบุหรี่
Oh yeah, guns, weed.
ด้วยเหรอ
You were tripping balls.
I'm sick of your disrespect. Tell me the truth.
บอกความจริง มา
That's an order.
นี่คือคำสั่ง
It's not my pot. It's from Max.
ไม่ใช่ของฉัน แม็กเป็นคน
Is this true?
จริงเหรอ เอาแล้วเราจะช่วยโคอี้หรือจะเบมโคอี้ ใช่
Uh, yeah.
ของฉัน
My pot.
So you're bringing drugs into my home.
นี่แกมามั่วสุมในบ้านของฉัน
How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record.
ทำไม กลับโรงเรียนไปเลย เดี๋ยวนี้นะ
You do seem to get around, Max.
มองไปรอบๆสิ ว่าเธออะ
I'm sick of you losers dragging Chloe down.
ทำให้โคแย่
Missy, you sure do like to pop up and start trouble. Like this afternoon.
เหมือนเมื่อกลางวันนั่นไง
You don't have anything smart to say now, do you?
Get the hell away from her, man.
ปล่อยเธอไปเดี๋ยวนี้อย่าไปทำอะไรเธอ
Stop harassing my friends.
You don't have any friends.
เธอไม่มีเพื่อน
Like you know, you're not even a real cop. You're a fucking security guard.
แกมันก็ แค่
I was a soldier, Chloe.
ฉันเป็นทหารโคอี้ และแม็ก
And Max, if I see you here again,
อย่าให้ ฉัน ถ้า ฉันเจอเธออีก
you'll learn all about real trouble.
ครั้ง เธอจะได้เรียนรู้มากกว่านี้ ขอบคุณมากเลยนะ
Thanks for taking the heat. We totally smacked his punk ass down, Max.
เรา
He's no match for you and me now.
เราเหมือนกัน
That was an epic win.
เราเป็นเพื่อนกัน
Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can hang in this hickhole.
เอ อ เราออกไปข้างนอกกันเถอะ
Man, that did not go well for me.
ทางหน้าต่าง
If I want to keep my Blackwell scholarship, I shouldn't lie for anybody, even Chloe.
โค อีให้กูปีนหน้าต่างออก ไป
I have to think about my own future.
โอ้ ย ต้องมาคิดหนักๆแล้วล่ะ เรื่องอนาคตของฉันน่ะ ออกไปจากห้องทางหน้าต่าง ไปจ้า เอ้า กลับมาที่ประภาคารว่ะ โอ้โห คือแบบ ตอนที่มันไม่มีพายุนี่ก็ดูดีมากเหมือนกันนะ แบบ ดูตะวันตกดิน มีเสียงนกร้อง มีป่าอะไรอย่างเงี้ย แบบร่มรื่น อุ้ยกวาง กวางที่เราเห็นในรูป ซึ่งใครเห็นไหมไม่รู้ <laughs> แต่เราเห็น นี่มันดีมาก
Isn't this awesome sauce?
ที่เราจำ ได้ไหมที่เราเคยมาเมื่อเด็กๆแล้วอ่ะ
Totally reminds me of when we were kids.
มาเร็ว
Come on, Slowpoke! Hold on.
แป๊บนึงน่ะ ขอดื่มด่ำ
I haven't been here in forever.
ฉันไม่ได้มาที่นี่มานานแล้ว
So why do I feel like I was just here?
ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันอยู่ที่นี่ตลอดเลย
Whoa. This is the exact same path I was on during my nightmare today.
มันเหมือน ตอนที่ฉันฝันร้าย อ่า แม็กจำได้ว่าฝันร้ายที่นะ เรือบินอะ เรือบินอะ
I feel like I'm in my nightmare again.
ฉันจำได้ แล้วมันเหมือนในฝันร้ายของฉันเลย โอ้ย ทางเดียวกันเลยจ้า วอลเลนส่งมา ส่งรูปมาให้ ขอบคุณมากๆวันนี้ เดี๋ยวเจอกันนะ แล้วก็ แต่เธอยังไม่ได้บอกความลับของกับฉันเลย
Birds are so lucky,
อ๋อ
they can always escape.
นกช่างโชคดีจังเลยที่จะได้มีชีวิต อ้าว เขามาสุมไฟกันตรงนี้ มีกราฟิกด้วย สุดยอด
How long has that been here?
นานหรือยังนะ สุดยอด นี่มันลิง
Clearly, the Bigfoots are everywhere.
อ๋อ บิ๊กฟุต มีด้วยเหรอเขาลูกนี้ ไม่น่ามีบิ๊กฟุตนะ ประตูเปิดไม่ได้ แสดงว่าเราเข้าไปซ่อนในนี้ไม่ได้ มันดูเหมือนมันต้องมีอะไรอะ
Weird. Those glyphs remind me of the wind.
ลมแรงอะ ได้ยินเสียงลมปะ แรงมาก เสียงมันเหมือนแบบ ไอ้นี่มันจะพังได้ตลอดเวลา
Those sure aren't big feet. What kind of animal left those prints?
รอยเท้าสัตว์ อือหือ อะไรก็ไม่รู้
A tree haiku? How pretty.
โอ้ไปหาโคอี้กันเถอะ แผนที่เมืองเหรอ
Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort, so we'd always be able to find each other in case of emergency.
โคอี้ไป วาดรูปหัวกะโหลก ไว้ตรงนั้น What?
<sighs>
อ๋อ ตรงเบอร์สี่นั่นคือโรงเรียนเรา แล้วก็ อ่าฮะ ตามนั้น เสียงลมดังมากจริง หมดแล้ว หมดแล้ว มีอะไรแล้ว อ๋อ เราเดินไปดูที่ประภาคาร
Too bad it's locked.
แย่หน่อยนะที่มันล็อก
I remember racing up and down the steps.
ฉันจำได้ว่ามันหักลงมา มันโค่น มันพังลงมา จะใช้คำว่าอะไรดี ถ่ายรูป สวยนะ แชร์ มีรูปติดอยู่อะ มันไม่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 สะบัดหรอ ไปนั่งกับโคอี้กันเถอะ
You sure you don't want to be alone?
อยากอยู่คนเดียวไหม นั่งเลย
Have a seat, Pete.
You're in a good mood.
Seeing my step dork get played makes me happy.
อารมณ์ดีไหมเนี่ย <laughs> ก็เหมือน ที่
I'm not as brave as you.
นั่นน่ะเหรอ ทำให้ฉันมี
And David is indeed a step douche.
ความสุขฉันไม่ได้ ทำแบบนั้น
I'm sorry you had to experience it firsthand.
และ เดวิดก็คงจะ
You have to live with him.
โทษทีแล้วกันที่ทำให้เธออยู่กับเขาเหรอ
Has he always been this way?
Ever since my desperate mom dragged his ass to our home,
จริงเห รอ เกิดอะไร ไหมอ่ะก็ตั้งแต่ ที่
I never trusted David.
แม่แต่งงานใหม่ เขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน แต่ฉันไม่เคยเชื่อใจเขาเลย
I should have taken his photo when he flipped out on Kate today.
ฉัน ไม่ได้ถ่ายรูปตอนที่เขากำลัง แบบ
That would be killer blackmail material.
นั่นเป็น
Let's bust his ass.
วิธีที่จะแบล็กเมล
He has some kind of weird agenda.
เลยนะน่ะใช่ มัน เขาคุกคามเขามีความลับมากแล้วก็
He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek?
ศัตรูมากมายอ๋อ
Uh,
ฝ่าย ฉันรู้
files?
I know that look.
ฉัน
You peeked.
เธอตกใจ
So, dish the dirt.
สนุปวิดีโอ ฉันเจอรูปของ
Snuff videos?
เคทมาร์ช
Creepy photos of Kate Marsh,
หรือ ว่าเด็กคนอื่นๆเขา
other Blackwell students.
This dude takes his job too seriously.
จริงจัง กับงานมาก และเขาก็ยัง
He still thinks he's at war or something.
คิดว่าเขายัง อยู่ในสงคราม
He's a total surveillance fetish.
หรืออะไรสัก
Why are there spy cams in the house?
อย่างน่าจะเป็น โรคจิตเบาๆนะเดวิดน่ะ
I knew you didn't know.
ฉันคิดว่าคนไม่รู้โคอี้รู้ไหมว่าที่
Chloe, your house is under surveillance.
What are you talking about?
บ้าน น่ะโดนสอดแนม
There are cameras all over the house.
ฮะ เธอพูดว่าอะไรนะ มีกล้องอยู่ทุกที่เลยในบ้าน
I saw it on a monitor in the garage.
ฉัน เห็นมัน
I knew it!
ในมอนิเตอร์ที่โรง
He's so hella fucking paranoid.
จอดรถ
I'll keep this a secret for now.
ฉันรู้ว่าเขา
Sometimes ignorance is bliss.
แย่แต่ฉันก็ไม่คิดว่า
No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets.
แล้วเนธานล่ะ เนธานเขาทำอะไร แย่ๆมากมาย
What's Nathan's secret?
He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative.
อย่างเช่นยาเสพติด
And he dosed me with some drug in his room.
ในห้องของเขาใช่ไหม อะไรนะ ฉันเจอเขา
I met him in some shithole bar that didn't card me.
ใน
He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills.
บาร์ เขาดูรวย มากแล้วก็จ่าย ทุกอย่าง ก็ แค่บอกฉันโคอี้
Just tell me what happened, Chloe.
บอกฉันเดี๋ยวนี้
Now.
I was an idiot. I thought he was so glazed it would be an easy score.
ฉันมันก็แค่ โง่ ฉันคิดว่าเขา จะเป็น
You needed money that bad?
คนดี แล้วก็เธอต้องการ
Actually, yes.
เงินเหรอ
I owe big time.
ใช่ สิ
And I thought I'd have enough for me and Rachel till she showed up.
ฉันคิดว่ามันจะพอพอที่จะช่วยให้เลฟเชล ฉันคิดว่ามันน่าจะพอที่จะช่วยให้ฉันกับเลเชลทำ ในสิ่งที่อยากทำเอ่อ
How much do you owe?
มันขโมย
Three grand plus interest.
ไปเอามา จากไหน
And before I could get a chunk of that from Nathan,
ฮะ มันไม่ทำให้เขาจนหรอกเขา
he
กินเข้าไปเยอะเลยฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
dosed my drink with some shit.
God, Chloe, I can't believe this.
ฉัน ไม่รู้ มันแล้วไง แล้วเขาก็ผลัก
I mean, I do.
ฉัน
Then what?
I know I passed out on the floor.
ลงกับ พื้นแล้วฉันก็ตื่นขึ้นมา เออฉันก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับยิ้มแล้ว
I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera.
ก็ถ่ายรูปแบล็กเมล What ทุกอย่าง มัน
Go on.
เบลอไปหมด ฉันพยายามที่จะเตะเขา
Everything was a blur.
แล้วก็
I tried to kick him in the balls and broke a leg.
ทำให้เออนั่นแหละ
Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out.
แล้วก็ เนธานสวน กลับมาโดยที่ใช้ผลักฉันไป ที่ประตูแล้วก็ออกมาจากตรงนั้น
Max, it was insane.
มันแย่มากเลย ทำไมถึงทำแบบนั้น ฉันคิดว่า
Chloe, that is so fucked up.
เขาน่าจะ จ่าย แต่ว่าเขาก็
What did you do then?
เอาปืนออกมา
I figured I would make him pay me to keep quiet.
มันไม่คาดคิดเลยเขาอันตรายมากโคอี้ไม่ใช่แค่เธอนะ
So we met in the bathroom.
And he brought a gun.
นี่เป็นอย่างแรกเลยนะที่เธอเตือนฉัน
That was Nathan's last mistake.
ฉนฉันไม่ได้พร้อมที่จะช่วยเธอทุกตลอดเวลาหรอกนะ เอ อเธอช่วยชีวิตฉัน
He's still dangerous, Chloe.
และฉันก็ยังนั่งอยู่นี่
Not just to you.
ถึงเราจะไม่ได้ เจอกันตั้งหลายปี
Oh, good thing you notified the principal.
แต่ว่า
I feel safer already.
ฉันรู้สึก
I won't always be there to save you.
พรหม ลิขิต เออ
You were here today, Max.
ก็
You saved me.
เรื่องเมื่อกี้ ก็จะเป็นเกี่ยวกับนิทาน
I'm still tripping on that.
ที่
Seeing you after all these years feels like
นั่นแหละโค อีที่วันนี้ไปเจอกัน
destiny. If this is destiny,
ถ้านี่เป็นพรหม ลิขิตฉันหวัง
I hope we can find Rachel.
ว่า เราจะได้เจอเรเช ล
I miss her, Max.
แล้วก็ฉันคิดถึงเธอ
This shit pit has taken away everyone I've ever loved.
ทำไมมันไม่ เกิด
I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass.
ทำไมมันเกิดอะไรที่นี่อ๋ออ๋ออ๋อแม็กเวียนหัว ปวดหัว โอ๊ย เอ้า
Oh no! Not again!
เกิดอีกแล้วเหรอ
Why is this happening to me?
มันเกิดอะไรขึ้น กับฉันเนี่ย ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับฉัน ทำไม ฉันถึงมาอยู่ที่
Why am I here again?
นี่อีกครั้ง กวาง เดินอีกแล้วจ้า
Is Chloe still up there? I have to find out.
เอ้ย โคอี้ยังอยู่ไหมเออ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 หิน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 อ๋อ เราต้องย้อนเวลา แล้วก็รีบเดินผ่านมันไป ใช่ไหมวะ ใช่ หลบหลบ เออ ใช่หลบ อ๋ออ๋อต้นไม้ล้ม เรา
I've never seen a storm like this before.
ไม่เป็นไรแต่ว่าต้นไม้มันล้มอะ เราไปไม่ได้ ฉันมองไม่เห็นเลย อ่า ก็ต้องย้อนเวลาให้ต้นไม้มันขึ้นไปก่อน แล้วก็เราถึงจะโอเค เราเดินผ่านไปได้แล้วปะ เออ เดินไป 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 เดินไปอีก เดินไป เดินไป เอา เอา ไปทางไหนต่อ ไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน นั่นไงน้องกวางอยู่นี่ โอเค เดินไป เดินต่อไปก่อน เดินตามน้องกวางไปเนี่ยแหละ ถูกต้องแล้ว เฮ้ย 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 หลบ หลบ โอเค ไม่โดน ไม่โดน โอเค เดินต่อไป
Oh my lord! The tornado is back!
อะไรอ่ะ เดินไปให้ถึงนะ เอา เอ้ย เอ้ย อะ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  อะอะ อะเดินไปเดินไปเดินไปได้ยังได้อยู่เดินไปอะอะไม่ได้วะ ได้ไหมอ่ะไม่ไม่ได้ใช่ไหม ต้องย้อนเวลาก่อน ย้อนเวลา โอ้โหแบบเห็นพายุใกล้มากอะจังหวะนี้ โอเคเรา ไปได้เลยเดินไป เดินไปอ๋อเลือเหรอ อ่าจะตายเอาจะตายไม่ได้ไม่ได้ย้อนเวลาก่อน ถึงถึงอ้าว ย้อนไปให้หมดเลยเออนั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้ มา
October eleventh?
วันที่สิบ เอ็ด
That is Friday?
วันนี้
That's only four days away.
วัน อีกสี่วัน จะเกิดพายุเหรอ
Oh no.
ไม่นะ
That tornado is headed straight for the town.
ทอร์นาโดมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองนี้งั้นเหรอ โคอี้
Chloe, you're here.
ฉันอยู่นี่ฉัน
I'm back. Oh my lord, this is real.
มัน จริงมันคือเรื่องจริง
It's real. Oh man, this sucks.
มันแย่มาก
Max, what's going on?
แม็กเกิดอะไร ขึ้นบอกฉัน
Totally blacked out. I didn't black out.
มัน
I had another vision.
ฉันเห็น
The town is going to get wiped out by a tornado.
ฉันเห็นว่าเมืองนี้จะโดนทำลาย
Oregon gets about five tornadoes every twenty years. You just said it.
ทอร์นาโดนี่มัน เกิดขึ้นมาห้าปีที่แล้ว
No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air.
จริงๆฉันสัมผัสได้ ในอากาศ
Come on, take a breath, okay?
เดี๋ยวก่อน ใจเย็นฉันไม่ได้บ้าโคอี้
Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you.
มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
Something
มัน
hardcore.
ร้าย แรงมาก
Talk to me, Max. I had the same vision earlier in class.
บอกฉัน มา ฉันเห็นเหมือนกันตอนที่อยู่ใน คลาส
When I came out of it,
เมื่อตอนที่ฉัน
I discovered I could reverse time.
พบว่า ฉันสามารถ
Like I said,
ย้อนเวลาได้ฉันไม่
not crazy.
But high,
ได้ บ้าจริงเหรอ
right?
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
ฟัง ฉัน ฉัน คิดว่า
By reversing time?
ฉัน ช่วยชีวิตได้
Yeah, sure.
จริงเห รอ
I saw you get shot, Chloe. Saw you actually
ฉันเห็นว่าเธอตาย
die.
แต่ว่า
I was able to go back and hit the fire alarm.
ฉันกลับไปแล้วก็กด สัญญาณ ไฟโอเค
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game.
ฉัน เดี๋ยวนะฉัน มันไม่ใช่เกมนะ
You don't have those powers, Max.
I don't know what I have, but I have it.
ฉันรู้ ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไร แต่ฉัน
And I'm scared shitless.
ทำ
You need to get high. It's been a hella insane fucking day.
เธอต้องใจเย็นๆนะแม็ก หิมะ
What the hell is this?
Snowflakes?
แปดสิบ
It's like eighty degrees. How?
น่าจะเป็นตอนนี้แปดสิบองศา
Climate change. Or a storm is coming.
นี่มันเริ่มแล้ว
Max,
บอกฉัน มา
start from the beginning. Tell me everything.
บอกฉันทุกๆอย่างเลยนะ ได้บอกแน่โคอี้ แน่นอน <laughs> มันติดจริงๆว่ะกล้องอะ จอยส์นี่คือแม่ของโคอี ก็เอาจริงๆแล้ว เอ่อ แดดขนาดนี้ไม่น่ามีหิมะ แต่ว่าหิมะตกนี่ก็น่าจะแปลกอยู่ ในที่มันจะมีทอร์นาโดใน อ้าว เคสร้องไห้เหรอ โอ้ เคสนั่งร้องไห้คนเดียว มันแบบ เคสเหมือนโดนบูลลี่อ่ะ เอาแล้วไอ้นี่ใครก็ไม่รู้ วิกตอเรียนี่ คนยังไงเนี่ยเราอ่ะ นี่คือผออาจารย์ อ้าว มีแฟ้มชื่อเลเชลด้วย แสดงว่าเลเชลน่าจะอยู่ใน Blackwell Academy โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับ episode แรกของ The Life is Strange โดยเราจะมาสรุปกันว่าใน part นี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างก็คือ หนึ่งเลยคือน้องแม็กซ์นะคะ ที่ค้นพบว่าตัวเองสามารถย้อนเวลาได้ แล้วก็ทำให้ได้ช่วยชีวิตเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำไปก็คือโคอี้ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็มีการทะเลาะวิวาทกับเนธานเพสคอตซึ่งเขาเหมือนจะเป็นคนใหญ่คนโตที่อยู่ในโรงเรียนนี้เนาะ หลังจากนั้นก็กลับไปที่บ้าน แล้วก็โคอี้ก็มาช่วย แล้วก็พาไปที่บ้าน จากนั้นเขาก็น้องแม็กซ์ก็ได้แบบบอกความจริงกับโคอี้ว่าสามารถย้อนเวลาได้ คือใน part นี้หลักๆแล้วก็คือน้องแม็กซ์จะค้นพบว่าตัวเองย้อนเวลาได้ นั่นแหละ เอาเป็นว่า part นี้จบ episode นี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า รอติดตามชมกันได้เลย สำหรับวันนี้ see you again yesterday อย่าลืมเป็นร้อนในแล้วเจอปืนนะคะ จุ๊บจุ๊บ.